จับกะละมังจ้า พุ้นน่ะ กะละมังบักใหญ่เลย นี่ อยากกินแซ่บๆ นัวๆ ต้องเฮ็ดเองนะจ้า มาค่ะ กระดูกหมูนะคะ เลือดหมู หมูยอนะจ๊ะ แล้วก็หมูบดจ้า ใส่พริกนำน้อยหนึ่งค่ะ นี่ น้ำซุปก็ว่าแซ่บแล้วเด้อจ้าเด้อ เบิ่ง เบิ่ง เส้น ไป มา มักเส้นแบบนิ่มๆ เลย เส้นนิ่มๆ เปื่อยๆ เลย แสงแดดส่องหน้า หมูบด เลือดหมู กระดูกหมู หมูยอ น้ำซุปนี่แบบแซ่บนัว บ่เผ็ดเด้อมื้อนี้ ไม่เน้นเผ็ดนะคะ เน้นนัว เจ้มจน เล้งใหญ่ๆ เลย สะใจกันไปเลย แซ่บมากแม่ เส้นเละแน่จังหน่อย เล้งจ้า <laughs> เอามาแทะเล้งกัน ว้าว ครับ แซ่บ